ส่วนเรื่องราวนี้เช่นเดียวกัน เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของชายหญิงคู่หนึ่งขับรถไปไปเติมน้ำมัน
อา
ปรากฏเติมน้ำมันเสร็จไม่จ่ายตังค์อ่ะ
อ้าว
อาศัยจังหวะที่เด็กปั๊มอ่ะกำลังก้มจะไปดึงหัวจ่ายออกจากตัวรถขับรถหนีไปเลยดิเดี๋ยวคุณผู้ชมดูดูภาพ
ครับ เออ คือมีเงินขับรถ มีเงินซื้อรถคันละเป็นแสน ๆ
งงมาก
<chuckles> แต่ไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมัน
เออนั่นน่ะสิขับมานี่ยังไม่จ่ายเงินเลย
<chuckles> อ้าว
คุณพี่ยังไงล่ะ
นี่ตั้งใจหรือลืม คำนวณได้ว่าเขาตั้งใจหรือเขาลืม
โอ้โห ออกตัวแรงขนาดนี้ตั้งใจแน่ๆนะคะเด็กปั๊มเนี่ยพยายามเรียกด้วยซ้ำแต่ไม่หันคุณผู้ชมเนี่ยแหละเป็นภาพที่กล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งจับภาพไว้ได้
ครับ เออ
เป็นรถเนี่ยลักษณะเป็นรถยนต์สีขาวใช่ไหมคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนดูข้างหลังดีๆไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
ครับอ๋อ ไม่มีทะเบียนด้วย อย่างงี้ก็
เนี่ยอาศัยจังหวะที่เด็กปั๊มอ่ะกำลังเผลอๆอ่ะ
อืม เหมือนตั้งใจแล้วล่ะ ถ้าแบบเนี้ย
โอ้แล้วก็ขับรถออกไปเลยค่ะไม่จ่ายตังค์ปั๊มนี้ตั้งอยู่ริมถนนโชคชัยเดชอุดมนะคะอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ปั๊มที่เกิดเหตุไปพบกับเด็กปั๊มค่ะนายณัฐวุฒิหรือว่าเท่อายุยี่สิบสองปีเป็นน้องคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละ เขาบอก
ครับ
ตอนทุ่มประมาณสักทุ่มยี่สิบสองนาทีของวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาก็มีรถยนต์คันหนึ่งครับขับมาเป็นรถยนต์ยี่ห้อ Mitsubishi Xpander สีขาว
เออ
ในรถเนี่ยมีผู้ชายคันหนึ่งเป็นคนขับแล้วก็มีผู้หญิงนั่งด้านข้าง
อ๋อ มาสองคน
มากันสองคนโอ้โหแต่งตัวดีเลยน้องบอกแต่งแต่งตัวดีบอกมาถึงแบบ
เติมเท่าไรเติมน้ำมันไปเท่าไร?
น้องเติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเต็มถังไปเลย
เออ นี่
ขอบิลด้วยนะคะน้อง
นี่
คนนั่งข้างบอกแบบนี้
ครับ
อ่ะผมก็จัดแจงครับพี่ครับผมก็เติมตามปกติเติมปุ๊บคิดมายอดมันไปพันสี่เพราะว่า
ครับ เต็มถังไง
รถมันเป็นรถอเนกประสงค์ด้วยไง โอ้โหคุณพี่คะเต็มถังค่ะ
เออเอาเยอะด้วย ตั้งใจตั้งใจจะมาเอาเยอะด้วย
แถวบ้านเล็กเต็มข้อด้วยนะคะแหมจัดไปพันสี่เติมเสร็จก็เป็นจังหวะอย่างที่บอกน้องพนักงานก็กำลังจะปิดฝาถังปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มเออเสร็จปุ๊บ
<chuckles> ครับ อืม
ขับรถออกไปเลย
ครับ
ยังไม่ได้ทันจะจ่ายเงินพันสี่จากนั้นเร่งเครื่องออกไปอย่างรวดเร็วออกไปเนี่ยนะคะไปตามถนนหมายเลข ยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดมค่ะเข้ากรุงเทพไม่จ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวน้องพนักงานบอกผมเนี่ยนะโอ้โหวิ่งตามยังไงก็วิ่งไม่ทันเพราะเขาไปเร็วฝากหน่อยได้ไหมล่ะรับผิดชอบค่าน้ำมันหน่อยเถอะครับคุณพี่
อืม
ผมเนี่ยทำงานทำงานมาแลกเงินดูแลครอบครัวแท้ๆแต่ว่า ทำไมล่ะคุณพี่ไม่จ่ายตังค์
อืม
ปรากฏว่าเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะภรรยาเขาก็ท้องอ่ะแฟนของเด็กปั๊มอ่ะ
โอ้โฮ เดือดร้อนเลย
โอ้ใกล้ท้องใกล้คลอดแล้วด้วยอ่ะ
สมมุติเด็กปั๊มเนี่ยนะ
เงินเท่าไหร่
เดือนเดือนนะ เอ๊ย ไม่ใช่เงินเดือนหรอก เงินรายวันเนี่ย
ต่อวัน
สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย
ค่ะ
แล้วโดนแบบนี้เข้าไปเนี่ยนะ ต้องเรี่ยไรเงินกันนะ คนละร้อย
คือพันสี่อ่ะไม่เหลือหรอกถ้าเกิดว่าเขาต้องเป็นคนมาชดใช้ให้กับปั๊มน้ำมันปรากฏว่าเพื่อนสงสารไง
ลงขันกันเอา
เพื่อนก็เลยบอกว่าภรรยาก็ใกล้คลอด
คนละร้อย เออ
ลงขันกันคนละร้อยคนละร้อยอะค่ะ
คือถ้าให้เขารับไปเต็มๆพันสี่เนี่ยมันหนักไปทุกคนก็บอกช่วยกันแล้วกันนะฮะอ่ะคนละร้อยนะครับ
ต่อสายปุ๊บ แล้วพอ พอเติมเสร็จเขาก็ออกไปเลยครับครับ
นะเห็นแล้วนะคุณผู้ชมว่าเขาเนี่ยทำงานทั้งวันเนี่ยนะฮะ
แล้วเขาก็ เก้าห้า
ค่ะ
ลำบากขนาดไหนอย่าทำแบบนี้เลยเนาะนะฮะ
ค่ะ